ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาอยู่กับติ๊กนะ เดี๋ยววันนี้ติ๊กจะพาทัวร์บ้านนะ หลายคนว่าอยากจะเห็นบ้านติ๊กในแต่ละมุมต่างๆ ซึ่งแต่งบ้านมาประมาณ 1 ปีนะ ของทุกชิ้นที่เข้ามาก็พยายามซื้อๆทยอยทยอยเข้ามาไม่ได้ซื้อตุ้มเดียวนะ เพราะว่าแต่ละชิ้นน่ะบางทีมันก็หายากด้วย แล้วก็สั่งมาจากบ้านพี่จีนเยอะด้วย สินค้าส่วนใหญ่ในบ้านติ๊กอะหลายคนอาจจะเห็นรีวิวเยอะมาก แล้วก็อยากซื้อตาม แต่บางชิ้นน่ะมันมาจากพี่จีนเนาะแล้วก็การสั่งการขนส่งอะไรมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก ต้องไปศึกษาเอาเองนะสำหรับตัวติ๊กอะคือติ๊กก็ซื้อเองใช้เองเนาะไม่ได้แบบว่ารับ pre-order หรือว่ารับสั่งใดๆทั้งสิ้น เพราะเราก็ไม่กล้ารับความเสี่ยงเนาะบางทีงานพี่จีนอะมาดีก็จริงนะ แต่ว่าพอไปสั่งอีกรอบเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะโอเคเหมือนตอนที่เราสั่งตอนแรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้ารับความเสี่ยงที่จะแบบว่าเฮ้ยเปิด pre-order หรืออะไรใด ๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้พิกัดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถบอกมาได้เดี๋ยวจะเอาลิงก์ให้เนาะ
บ้านติ๊กจะเป็นบ้านทาวน์โฮมนะ ก็จะแบ่งห้องหนึ่งไว้เป็นห้องรับแขกเลยตรงหน้าบ้านอาจจะเอาไว้ขายของใช่ไหมก็เลยต้องทำกระจกกั้นห้องไว้แบบโซนที่เป็นห้องรับแขกก็แต่งสไตล์มินิมอลนอร์ดิกนี่แหละเน้นสีขาวคุมโทน
ซึ่ง นี้ เน้น
ให้ดูเรียบง่ายสบายตา
ให้
ของตกแต่งก็มีตั้งแต่ซื้อจากไทยหรือบางทีก็ pre-order มาจากจีน อันนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟเล็กๆน้อยๆที่ของก็แน่นมาก ถัดมาอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องครัว ที่ก็เน้นสีขาวอีกเช่นเคย
ว่า
มองไปแล้วแบบสบายตาขาวโพลนสุดส่วนตัวติ๊กไม่ค่อยได้ทำอาหารหนักๆนะก็เลยไม่ได้เลอะเทอะมาก แต่ของแน่นจริง
สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเริ่มแต่งบ้านนะ ติ๊กแนะนำเลยว่าเลือกสไตล์ที่เราชอบ จะเป็นสไตล์มินิมอลมูจิหรือว่าสไตล์โมเดิร์นอะไรก็แล้วแต่นะ เลือกในแบบที่เราชอบนั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งคือการคุมโทนด้วย เพราะว่าบางทีอะสไตล์ที่เราชอบใช่ปะแต่ถ้าเราแบบหยิบอะไรมาใส่แบบมั่วๆซั่วๆแล้วก็รกไปหมดอะมันจะดูไม่เข้าธีม แล้วมันจะดูแบบเอ้ยอะไรวะเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย แนะนำว่าค่อยๆเลือกของเข้ามาแล้วก็เลือกให้มันเข้ากับแบบแต่ละมุมของบ้านอะไรเงี้ยของติ๊กก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าทุกอย่างเป็นสีขาวหมดเลยนะอย่างที่เห็น แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ขาวเลี่ยนจนเกินไป ตอนนี้ก็พยายามหาแบบว่าสีอ่อนๆเบจอ่อนๆหรือไม่ก็สีดำอะเข้ามาตัดบ้างเพื่อที่จะไม่ให้มันดูเลี่ยนจนเกินไป คือตอนแรกอะติ๊กก็เลือกสีขาวหมดเลยใช่ปะแต่ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบมันมองไปมันขาวโพลนไปหมดเลย อยากจะได้แบบว่าสีสันมาแต่งเติมหน่อย แต่ว่าจะไม่ให้มันดูรกจนเกินไป หรือว่าไม่ให้มันหลุดธีมจนเกินไป แบบนี้ก็จะช่วยให้บ้านของเราคุมโทนอยู่นั่นเองนะ ก็เอาสไตล์ไปแต่งดูได้ ใครอยากได้ของอะไร หรือว่ามีพิกัดไหนที่แบบว่าหุ้ยอยากได้จริงๆเลยของชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ยทักมาสอบถามกันได้คอมเมนต์มาบอกได้เลยว่าเฮ้ยชอบของชิ้นนี้ซื้อจากไหนอะไรยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะเพราะของอ่ะอย่างที่ติ๊กบอกว่าติ๊กอ่ะแต่งบ้านมาปีนึงแล้วปีกว่าแล้วด้วยซ้ำก็ของมันก็ทยอยทยอยซื้อเข้ามานึกออกปะมันไม่ได้แบบว่าซื้อตู้มาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยของบางอย่างมันก็ลืมไปแล้วหรือว่าร้านมันก็ไม่ขายแล้วอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็มีนะใหญ่ของที่ซื้อมาก็ยังเป็นของที่แบบอยู่ในเทรนด์อยู่แล้วคนก็ยังแบบซื้อยังใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกันแล้วของที่บอกว่า ได้มาแพงก็คือตัวโซฟาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะว่าตัวโซฟาที่ได้มาแพงอ่ะมันแพง แพงในที่นี้ไม่ได้แปลว่าราคาสินค้ามันแพงนะแพงคือไปโดนค่าส่งแพงมาเว้ยทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ว่าของบางชิ้นน่ะมันราคาซื้อมันถูกก็จริงแต่ว่าเราอะส่งของมาจากจีนแล้วของมันชิ้นใหญ่พอชิ้นใหญ่ปุ๊บเราไม่รู้ว่าค่าส่งมันเท่าไหร่นึกออกปะมันจะมาเก็บค่าส่งหลังจากที่ของมันมาถึงแล้วแล้วเขาถึงคำนวณค่าส่งให้เราเราก็ไม่รู้ไอ้เราก็ส่งมาอ้าวปรากฏว่าค่าส่งแม่งแพงกว่าค่าของอ่ะโดนไป 4,000 กว่าบาทก็จะไปของชิ้นนี้แหละจะอินเสิร์ตให้ดูตริ้ง
ก็จะเป็นตัวโซฟามินิตัวนี้เนี่ยแหละจ้าที่ว่าโดนค่าส่งแพงๆมา อันนี้ตอนนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะซื้อมาแพงแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเอาไว้ให้น้องหมานาง happy ไหมโมโม โอเคเป็นโซฟาโมโมไป <laughs> น้องน่ารักทุกคนแต่งบ้านมินิมอลยังไงก็ต้องมีโซฟาตัวนี้1แล้วก็โต๊ะกลมตัวนี้2ทีวีเนี่ยโดยรวมคือต้องมีเซตนี้นะบอกไว้เลยเพราะว่าชอบมุมนี้ที่สุดแล้ว
ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการแต่งบ้านครบ1ปีของติ๊กคือก่อนหน้านี้บ้านมันจะโล่งๆไม่ได้แต่งอะไรใช่ปะแต่ตอนนี้ก็คือของแน่นบ้านไปหมดแล้วแล้วเวลาที่เราแต่งบ้านสวยๆอ่ะเราได้อยู่บ้านสวยๆแบบนี้เราก็รู้สึก happy มีความสุขทุกวันตื่นขึ้นมาก็คือได้อยู่ที่สวยๆที่ที่เราชอบแล้วก็มีของกระจุกกระจิกน่ารักเป็นของที่เราเก็บสะสมนั่นเองเนาะอย่าลืมนะคะถ้าเกิดใครอยากแต่งบ้านหรือว่าอยากรู้พิกัดของชิ้นไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าอยากได้ตัวนี้ตัวนี้แนะนำหน่อยอะไรเงี้ยมาพูดคุยกันได้นะวันนี้คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย